กรณีพระถูกบุกสังหารคาวัด คราวนี้ไม่ใช่พระลูกวัด หากเป็นถึงเจ้าวาด และเป็นมหาปรริญญา ถ้าสาวกันจริงๆ สาวให้ลึก รู้ถึงสาเหตุแน่นอน ขณะนี้ตำรวจพอจะทราบแล้ว อะไรคือชนวนเหตุ รอหลักฐานอีกสักนิด ทั้งมือปืนและผู้จ้างวาน คงได้รับกรรมในไม่ช้านี้อย่างแน่นอน มือปืนบุกสังหารเจ้าอาวาส จนมรณภาพคาวัด ชาวบ้านแห่แหนส่งโรงพยาบาล ตำรวจรุดคลี่คลายคดี พบเงื่อนงำมีสัมพันธ์กับสองสาวใหญ่ จนถึงขั้นร้องเรียนหนังสือพิมพ์ เผยแผนคนร้ายเหนือเมฆ กุเรื่องไฟไหม้ ล่อตำรวจหัวปั่น ก่อนก่อเหตุปลอดโปร่ง ภายในวัดโพธาวาสยามค่ำ บรรยากาศเงียบสงบ รอบอาณาเขตของวัด ล้อมรอบด้วยรั้วปูนเก่าๆคล่ำคล้า บอกถึงกาลเวลาที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี แสงไฟจากหลอดนีออนจากกุฏิพระ สาดสว่างเป็นบางแห่ง บางหลังมืดสนิท แสดงว่าเจ้าของกุฏิจำวัดแล้ว ส่วนที่สว่างและมีผู้คนหนาตาหน่อย คงไปศาลาสอง เพราะกำลังมีพระสวดพระอภิธรรม เสียงสวดหวยหวน ดังแว่วสู่โสตผู้ซึ้งรสพระธรรมจากไม้หิน ที่พระอภิรมย์กตปุญโญนั่งอยู่นี้ สามารถแลเห็นความเป็นไปภายในวัดได้เป็นอย่างดี ทางด้านนั้นเป็นกุฏิที่กำลังก่อสร้าง ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นพระพุทธรูปอยู่หน้าพระลาน ซึ่งเพิ่งก่อสร้างเสร็จไม่นาน เป็นกิจวัตรของท่านเจ้าวาดแห่งวัดโพธาวาส หลังจากเดินออกตรวจตรารอบบริเวณวัด ท่านจะมานั่งตากลมที่ม้าหินอ่อนแห่งนี้ เสียงรถจักรยานยนต์ดังมาจากประตูวัด พร้อมกับไฟหน้ารถที่ส่องดูทางเป็นแนวยาวกับพื้นถนน แทนที่แขกยามวิกาลจะเลี้ยวรถไปยังศาลาสองที่กำลังสวดพระอภิธรรมศพ กลับมุ่งตรงมาหาท่านเจ้าอาวาสที่กำลังจ้องสายตามองดูอย่างสนใจ เมื่อเข้ามาใกล้จนได้ระยะ ท่านจึงกล่าวถามอย่างอารมณ์ดี ไงโยม มีธุระอะไรล่ะ ชายเจ้าของรถ มันนิ่งเงียบไม่ตอบคำถาม สายตาจับนิ่งอยู่ที่พระมหาภิรมย์ ครู่หนึ่งจึงเอ่ยถาม ท่านเจ้าวาดใช่ไหมครับ ใช่อาตมาเอง พระมหาภิรมย์ท่านไม่มีโอกาสล่วงรู้ได้เลยว่า ท่านตอบคำถามมันผิดเสียแล้ว หรือถ้าเป็นไปได้ ท่านไม่ควรบอกแกมันเลย เพราะทันทีทันใดนั้น แขกผู้มาเยือน มันฉวยอาวุธปืนที่ติดตัวมา ยิงเข้าใส่ท่านเจ้าวาดวัดโพธาวาสทันที เปรี้ยง กระสุนผ่านปากลำกล้อง พุ่งดิ่งเข้าบริเวณหน้าอก ร่างค่อนข้างสมบูรณ์ ล้มถลาลงหน้าม้าหินอ่อน เปรี้ยง เปรี้ยง กระสุนอีกสองนัดดังตามขึ้นมาติดๆ ร่างพระมหาภิรมย์สงบนิ่ง ปล่อยให้น้ำสีแดงเข้มทะลักออกจากร่าง เอ่อท่วมบริเวณนั้น เสียงปืนที่ดังติดต่อกันถึงสามนัดซ้อน ได้ยินมาถึงศาลาสองที่กำลังสวดพระอภิธรรมศพ มันเป็นสิ่งผิดสังเกต เพราะที่วัดเป็นเขตอภัยทาน ไม่มีใครกล้าบุกเข้ามายิงนก หรือล่าสัตว์เป็นเด็ดขาด และนั่นเองทำให้ชาวบ้านหนุ่มใหญ่สามสี่คน ได้พากันเดินออกมาจากศาลา แล้วตรงมายังต้นเสียงเพื่อแก้ข้อกังขา และภาพที่ปรากฏกับสายตาคือร่างของภิกษุรูปหนึ่ง นอนคว่ำหน้ากับพื้นซีเมนต์หลังจากช่วยกันพลิกร่าง ทุกคนก็ตกใจแทบช็อก มหาภิรมย์ถูกยิงเฮ้ยพวกเรามาช่วยกันหน่อยเร็วเว้ย เท่านั้นเอง ใครต่อใครต่างพากันวิ่งตามออกมาดูด้วยความตกใจ หนึ่งในนั้นออกความเห็นควรนำส่งโรงพยาบาล โดยไม่รู้ว่า พระมหาภิรมย์ได้มรณภาพแล้วหรือยัง เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ของวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ขณะที่ ร้อยตำรวจตรีโอราน สุขเกษม รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีซึ่งกำลังทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวร อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเหตุยิงกันตายในวัดโพธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอให้รีบรุดไปทำการสอบสวนด่วนด้วย ดังนั้นหมวดหนุ่มจึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับพันตำรวจเอกไพบูลย์นันทเลขาผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พันตำรวจโทอุดมระวิวงศ์รองผู้กำกับพันตำรวจโทสุเทพสถาผลสารวัตรใหญ่พันตำรวจโททวีศักดิ์เทียมชัยภูมิสารวัตรสอบสวน และกำลังเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่ง เมื่อไปถึงวัดดังกล่าวปรากฏว่ามีชาวบ้านละแวกใกล้เคียง พากันมายืนดูที่เกิดเหตุ หน้ากุฏิของพระมหาภิรมย์กตปุญโญเจ้าวาดวัดดังกล่าวพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างหนาหู ซึ่งบริเวณที่เกิดเหตุคือม้าหินใกล้ลานกว้างหน้ากุฏิและที่นั่นเจ้าหน้าที่ได้ทราบจากพระลูกวัดว่าผู้ถูกยิงคือพระมหาภิรมย์เจ้าอาวาสนั่นเองขณะนี้ชาวบ้านได้นำส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงตรวจค้นบริเวณที่เกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานโดยละเอียดแต่ไม่พบหลักฐานแต่อย่างใดจึงเดินทางไปยังโรงพยาบาลเพื่อทำการสอบสวน ทราบจากนายแพทย์จิมกัมพูณอยุธยา แพทย์เวรของโรงพยาบาลว่าพระมหาภิรมย์ได้มรณภาพตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้วแต่ไม่มีใครรู้จึงนำศพมาทำการรักษาพยาบาลจากการชันสูตรของเจ้าหน้าที่ ร่วมกับนายแพทย์จิมพบว่า พระมหาภิรมย์มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าบริเวณหน้าอกขวาหนึ่งนัด นิ้วชี้มือขวาหนึ่งนัด และที่ศีรษะด้านขวาอีกหนึ่งนัด รวมทั้งสิ้นสามนัดจากการสอบสวนด้วยความว่า ก่อนเกิดเหตุ พระมหาภิรมย์ได้เดินมานั่งเล่นที่หมาหินหน้ากุฏิขณะเดียวกันได้มีชายคนหนึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนตรงเข้ามาทางประตูหน้าวัด และตรงเข้าไปหาพระมหาภิรมย์สักครู่หนึ่งจึงชักปืนยิงรัวใส่ทันทีจากนั้นจึงเดินขึ้นรถขับหลบหนีไปอย่างใจเย็น ขณะเกิดเหตุมีผู้คนที่ไปร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพที่ศาลาสองไม่ไกลจากที่เกิดเหตุได้ยินเสียงจึงได้พากันไปดูเห็นพระมหาภิรมย์นอนฟุบจมกองเลือดคิดว่ายังไม่มรณภาพจึงนำส่งโรงพยาบาลดังกล่าวอย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ได้ทราบจากพยานคนหนึ่งว่ามือปืนผู้บุกยิงพระมหาภิรมย์นั้น มีลักษณะเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบ ปีสวมเสื้อแจ็คเก็ตฟิลและจากการสันนิษฐานเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ตั้งประเด็นสังหารไว้สามประเด็นคือ หนึ่ง ข้อพิพาทกับชาวบ้านเรื่องที่ดินผลประโยชน์ภายในวัดและ สาม ชู้สาว จากการสืบทราบของเจ้าหน้าที่ในเวลาต่อมาทราบว่า พระมหาภิรมย์เป็นคนอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนหน้าจะเป็นเจ้าวาดวัดโพธาวาสเคยจำพรรษาอยู่วัดบ้านนาเดิมกิ่งอำเภอบ้านนาเดิมและขณะที่อยู่วัดดังกล่าวพระมหาภิรมย์ มีความสัมพันธ์กับนางพ่อ เศรษฐินีอำเภอบ้านนาสารวัย สี่สิบสอง ปีและร่วมลงทุนกันทำสวนยางที่บ้านทุ่งเต่าอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวนหลายสิบไร่ กระทั่งต่อมาพระมหาภิรมย์ได้ย้ายมาเป็นเจ้าวาดอยู่วัดโพธาวาสจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า ช่วงเวลาดังกล่าวนี้เองพระมหาภิรมย์ ได้ไปมีความสัมพันธ์กับนางฉออายุ สี่สิบ ปีซึ่งมีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้วสามีนางฉอจึงไม่พอใจได้ร้องเรียนพฤติการผ่านหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีฉบับหนึ่ง ต่อมา สามีนางฉอทนไม่ได้จึงได้ขอหย่าขาดกับนางฉอเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จากนั้นนางฉอ จึงติดต่อกับพระมหาภิรมย์เรื่อยมา ส่วนทางด้านนางพ่อเมื่อทราบเรื่องดังกล่าวจึงนำเรื่องไปร้องเรียนพฤติการของพระมหาภิรมย์ทางหนังสือพิมพ์เช่นกัน พร้อมกันนี้ นางพ่อ ได้ตัดพระมหาภิรมย์ออกจากการเป็นหุ้นส่วนสวนยาง ที่กิ่งอำเภอบ้านนาเดิม โดยจ้างทนายฟ้องร้องว่า พระมหาภิรมย์บุกรุกที่ดินซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้เองอยู่ในการพิจารณาของศาล และศาลได้นัดสืบพยาน ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ แต่ปรากฏว่า พระมหาภิรมย์ถูกยิงมรณภาพเสียก่อน ต่อมาได้รับการเปิดเผยจากนายตำรวจท่านหนึ่งว่าแผนการสังหารในครั้งนี้คนร้ายวางแผนเอาไว้อย่างแยบยล ด้วยก่อนเกิดเหตุคนร้าย ได้โทรศัพท์ไปแจ้งแก่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงว่าเกิดเพลิงไหม้ที่ตลาดเกษตรสองดังนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง จึงรุดไปที่เกิดเหตุ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ปรากฏว่า ไม่มีเหตุไฟไหม้แต่ประการใด ในช่วงนั้นเองที่มือปืนได้ฉวยโอกาสบุกยิงพระมหาภิรมย์ทำให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมไม่ทันจากการสอบสวนลึกลงไปถึงรูปคดี การสังหารพระมหาภิรมย์ เจ้าวาดวัดโพธาวาสในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพบเงื่อนงำว่า เนื่องมาจากชนวนเหตุที่ดินอันเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ของนางพ่อสาวใหญ่อย่างแน่นอนทั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าที่ดินหุ้นส่วนที่กิ่งอำเภอบ้านนาเดิมของพระมหาภิรมย์กับนางพ่อมีอยู่ด้วยกันเก้าสิบไร่ ปลูกสวนยางเต็มพื้นที่ ต่อมาในแคล้วไม่ทราบนามสกุลได้เจรจาขอแบ่งซื้อสามสิบไร่กับนางพ่อโดยตกลงราคา เจ็ดแสน บาทโดยในแคล้วได้จ่ายเงินสองครั้งครั้งแรก สามแสน ครั้งหลัง สี่แสน บาทโดยนางพ่อได้ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า ไม่มีปัญหาในการโอนเพียงแต่ให้พระมหาภิรมย์เซ็นร่วมเท่านั้นก็เรียบร้อยแต่ปรากฏว่าพระมหาภิรมย์ไม่ยอมเซ็นทำให้นางพอแค้นใจไปอย่างยิ่ง จึงนำเรื่องไปปรึกษากับพวกทนายของตน ซึ่งอยู่บริเวณใกล้วัดห้าคน โดยมีนายช่อหัวหน้าแก๊งซึ่งเป็นเสวางแผนและได้บอกว่าให้สังหารพระมหาภิรมย์เสียเพื่อฮุบที่ดินไว้เป็นกรรมสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวจะได้ไม่มีปัญหาในการขาย ดังนั้นนางพ่อกับบรรดาพวกพวกของตนจึงได้ติดต่อมือปืนรับจ้างท้องถิ่นเพื่อให้ทำงานชิ้นนี้ แต่ไม่มีใครกล้ารับเนื่องจากเหยื่อเป้าสังหารเป็นพระภิกษุ ในที่สุดจึงได้มอบหมายให้ลูกน้องคนสนิทอีกทั้งเป็นมือปืนประจำตัววัย ยี่สิบสอง ปีของนางพ่อเป็นผู้ลงมือสังหารพระมหาภิรมย์โดยมือปืนได้ขี่รถเครื่องไปจอดข้างร้านค้าหน้าวัดแล้วเดินไปสังหารพระมหาภิรมย์ที่หน้าโบสถ์ ซึ่งมีพยานเห็นชัดหลายคนเนื่องจากค่ำวันเกิดเหตุมีงานสวดศพในวัดมีผู้คนมากมายและแสงไฟสว่างไสว และภายหลังจากการสังหารเหยื่อแล้วทั้งนางพอกับมือปืนคนสนิทได้หลบหนีเข้ากรุงเทพโดยได้รับเงินค่าที่ดินเพียง สี่แสน บาทอีก สามแสน บาท ได้แบ่งปันไปให้พรรคพวกของตนที่ร่วมกันวางแผนสังหารพระมหาภิรมย์ด้วย ต่อมาได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจโทอุดม รวิวงศ์รองผู้กำกับสุราษฎร์ธานีในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนในคดีดังกล่าวนี้ว่าชนวนเหตุสังหารพระมหาภิรมย์กระจ่างชัดมาก อีกทั้งพยานหลักฐานก็แน่นหนามากดังนั้นในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงได้ออกติดตามหานางพ่อและมือปืนปรากฏว่าได้หลบหนีไปแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทำการประกบตัวไว้แล้วแต่ก็ไม่มีใครทำจนผู้ต้องสงสัย ได้ไหวตัวหลบหนีไปอย่างไรก็ตามพันตำรวจโทอุดม รวิวงศ์ได้เปิดเผยต่อไปอีกว่าขณะนี้ได้บอกผ่านญาติพี่น้องให้นำตัวคนทั้งสองมามอบตัวโดยด่วน ก่อนที่ตนจะนำทีมงานออกไปล่าตัวต่อไป สำหรับประวัติของพระมหาภิรมย์ เป็นคนอำเภอบ้านนาสารบวชเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่วัดบ้านนาเดิมกิ่งอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีและได้ย้ายมาเป็นเจ้าวาดอยู่วัดโพธาวาส ได้ประมาณห้าปีเศษเป็นพระนักพัฒนาและเป็นพระนักเทศน์ที่โด่งดัง หลังจากบรรดาศิษย์และชาวบ้านต่างทราบข่าวการมรณภาพของพระมหาภิรมย์ต่างได้พากันไปรดน้ำศพที่วัดโพธาวาสกันอย่างคับคั่ง ครับ นี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.เมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ